ภูเก็ตหมายเลขแปดชัยวัฒน์หิรัญเจริญท่านผู้การจังหวัดจันทบุรี นักกีฬาทั้งหมดหกท่านนะครับ รอบคัดเลือกเราจะคัดให้เหลือรุ่นละห้าท่านเท่านั้นนะครับเพื่อทำการแข่งในรอบชิงชนะเลิศนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับเราจะเริ่มจากการแสดงการหมุนสี่ทิศ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน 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 ลำดับต่อไปจะเป็นการโพสเจ็ดท่าบังคับ ท่าแรกความสมบูรณ์กล้ามเนื้อแขนและไหล่ด้านหน้า front double bicep up พอครับท่าต่อไปเป็นความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า front space flex พอครับ นักกีฬาหันข้าง ความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับ กลับหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังและไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับ ท่าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับนักกีฬา ในการสลับตำแหน่งหมายเลขห้าเลขสี่สลับที่กันครับ สามกับสองไปด้านนู้นเลยครับหกกับแปดมาด้านนี้เลยครับ ด้านนู้นครับหกแปดมานี่ครับหกอยู่นี่ครับ แปดมานี่เลยครับ
ให้เดินเป็นแถวก็จบแล้ว
นักกีฬาพร้อมนะครับเราจะเริ่มจากการแสดงการหมุนสี่ทิศ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน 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 ครับต่อไปจะเป็นการโพสเจ็ดท่าบังคับ ท่าแรกความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า front double bicep up พอครับถ้าต่อไปเป็นความกว้างของปีกหลังด้านหน้า front spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับนักกีฬาหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังและหัวไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับ ท่าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับนักกีฬา ครับนักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาขวาหันนะครับ ขวาหันเดินลงเลยนะครับนักกีฬา